ทั้งภายนอกภายในผมว่ามัน คือ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเยอะแล้วอะ ล้อและยางเท่าที่เห็นนี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีน่าใช้งานนะครับ เรียกว่าอ่ายังเห็นมีดอกยาง สภาพยางก็ยังดูดี ต้องไปดูปีครับว่า ตรงนี้ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันนะ ถ้า ได้ปีที่มันใหม่สักหน่อยสักปีปีสองปียังพอโอเคไงนะฮะเพราะยางโดยส่วนใหญ่ก็อายุ ประมาณสามปีอยู่ที่การใช้งานด้วยเนาะ แม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ รถแบบนี้นะครับ ถ้าเรา ดูดูอย่างดีนะครับ ตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะ ท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะ มันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับ ถึงหลักหมื่นเลยนะ ถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อื้อหือราคาแบบนี้นะครับ สภาพแบบที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าได้ไปครอบครองนี่ผมก็ถือว่า คุ้มค่ามากเลยนะ เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ก็ยังดูแล้วห้องเครื่องสะอาดนะครับ แข็งแรงเครื่องก็ท่าทางจะอึดทนน่าดูเลยทีเดียว ถ้าเป็นประเภทขับรถกลางคืนบ่อยๆ ขับรถตอนค่ำๆนี่ก็อย่าลืมดูไฟนะครับ ดูไฟรถไฟเลี้ยวไฟท้ายมันตรวจสอบหน่อยนะ ไฟหน้าเหลืองก็ขัดมันซะหน่อยนะครับ ถ้าเราเป็นคนขับรถช่วงค่ำๆบ่อยๆนะ มีโอกาสได้ไปลองรถนะครับ ก็ลองดูสิ เหยียบติดเท้าไหม เครื่องแน่นไหม สะอึกไหม สำลักไหมนะครับ เครื่องยังแน่นๆวิ่งดีเกาะถนนก็ตัดสินใจได้เลยครับ